สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูทุเรียนที่ผมได้เสียบข้างเอาไว้นะครับ ต้นข้างหน้านี้นะครับ เป็นทุเรียนที่ผมได้ทำการเสียบข้างเอาไว้นะครับ ได้ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วนะครับ ปกติทุเรียนเสียบข้างนี่ผมจะทิ้งเอาไว้ 3 อาทิตย์นะครับ นี่นะครับ ต้นตอเดิมก็เป็นต้นพื้นเมืองนะครับ ประมาณหัวนิ้วโป้งนะครับ นี่นะครับ ผมเสียบตรงนี้นะครับ ซึ่งยอดที่นำมาเสียบก็คือเป็นยอดของกบพิกุลนะครับ เป็นพันธุ์ที่เลื่องชื่อลือชาในความอร่อยนะครับ พอดีเพื่อนเอายอดมาให้นะครับ พันธุ์นี้หายากนะครับ โซนนี้นะครับ เป็นพันธุ์ที่เขาล่ำลือกันนะครับ ว่าอร่อยนักอร่อยหนานะครับ แต่ผมก็ไม่เคยได้ลองสักทีนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้ว เคยลิ้มรสลองชิมแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยอดของเขากันนะครับ หลังจากผ่านไป 3 อาทิตย์แล้ว นี่นะครับ จะย้อนแสงนะครับ ดูไม่ค่อยชัดนะครับ ดูจากด้านนอกนะครับ ยอดเขาจะออกค้ำๆนะครับ เมื่อตะกี้นี้ผมต้องลองเอาไฟฉายส่องดูนะครับ ข้างในนะครับ เหมือนเขาจะ เขียวๆนิดนึงนะครับ อันนี้50-50นะครับ แต่ดูข้างนอกนี่เหมือนกับ เขาจะดำค้ำเหมือนกับจะไม่ติดนะครับ แต่เมื่อกี้ผมลองเอาไฟฉายส่องดูนะครับ ทะลุออกไปนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ของเขาจะ ยอดของเขาจะยังเขียวอยู่นะครับ ส่วนทาง ปลายยอดนะครับ จะออกค้ำๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเม็ดข้าวสารนะครับ เหมือนเขาจะเขียวๆนะครับ เมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าดูตาม ตรงนี้นะครับ ที่ดูนะครับ มันเหมือนกับ จะไม่ติดนะครับ เดี๋ยวยอดนี้เพื่อความชัวร์นะครับ ผมจะทิ้งไว้อีก 1 อาทิตย์นะครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับ ถ้า1อาทิตย์ ถ้าเขาติดนะครับ ตรงเม็ดข้าวสารนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะบวมนะครับ ต้นนี้50-50นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เสียบพร้อมๆกันนะครับ ว่ายอดของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้นะครับ เสียบพร้อมกับต้นเมื่อตะกี้นี้นะครับ เสียบพร้อมกับต้นแรกที่เราได้ดูไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ นี่นะครับ จะเสียบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ยอดนี้นี่ติด 100% เลยนะครับ เห็นไหมครับ ยอดเขียวนะครับ แตกต่างกับยอดเมื่อกี้เลยนะครับ นี่นะครับดูกันชัดๆนะครับ ถ้าใครยัง ไม่รู้ว่าดูยอด ที่เราเสียบนะครับ ว่าติดหรือเปล่านะครับ ถ้าเห็นเป็นแบบนี้นะครับติด 100% นะครับ อันนี้คือหลังจากผ่าน3 อาทิตย์นะครับ ยอดเขายังเขียวอยู่นะครับดูเม็ดตาข้าวสารนะครับตรงหัวนิ้วโป้งผมนะครับ นี่นะครับ เขาจะบวมใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับอันนี้ติดชัวร์ 100% นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับเขียวนะครับแตกต่างกับต้นแรกเมื่อกี้มากนะครับ อันนี้ 100% นะครับเกิน 100% นะครับติดแล้วชัวร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลายยอดฝั่งนี้นะครับ ปลายยอดเขาจะเน่านะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เขาจะดำเน่ามาถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ด้านล่างติดแล้วนะครับ ส่วนปลายยอดเขาเน่านะครับแต่เม็ดข้าวสารเขา แตกออกมาหลายที่นะครับ ติดแล้วนะครับ นี่นะครับปลายยอดเขาจะเน่ามาถึงตรงนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ด้านล่างนี้นะครับติดแล้วนะครับนี่นะครับเขียวนะครับ 100% แล้วนะครับ ตรงนี้ตาเม็ดข้าวสารเขาก็พร้อมที่จะแตกออกมาเป็นยอดใหม่นะครับ นี่นะครับ บวมสวยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะกรีดเปิดตายอดตรงนี้นะครับ ให้เขาแทง ยอดออกมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ยอดนี้ติดชัวร์นะครับ เป็นพันธุ์ของกบพิกุลนะครับ ที่เลื่องชื่อลือชาในความอร่อยนะครับ ใครที่เคยชิมแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เพราะโดยส่วนตัวผมยังไม่เคยลองนะครับ แต่ได้ยินชื่อเสียง เห็นเขาว่าอร่อยนักอร่อยหนานะครับ โอเคนะครับ สรุปว่า ยอดนี้ติดนะครับ อีกต้นแรกที่ว่า 50-50 นะครับ ต้องลุ้นกันนะครับ แต่ต้นนี้ติด 100% แล้วนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ